สู้มา ยี่สิบหก ปีแล้วอดีตตำรวจมือปราบน้ำมันเถื่อนร้องสวปมเงินรางวัลนำจับหลังมีคำพิพากษาให้จ่ายแต่เรื่องกลับเงียบข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาทุกคนไปที่ศูนย์ประสานงานสมาชิกวุฒิสภาจังหวัดสงขลาซึ่งพันตำรวจโทยงยศเทียมประชาอดีตรองผู้กำกับหัวหน้าสภ.สุขินรินจังหวัดนราธิวาสได้ยื่นเอกสารร้องขอความเป็นธรรมกับนายชัยยงมณีรุ่งสกุลสมาชิกวุฒิสภาพันตำรวจโทยงยศเปิดเผยว่าเมื่อปี สองห้าสามสี่ ขณะเป็นสารวัตรสืบสวนอยู่ที่ภูธรจังหวัดสตูลได้รับคำสั่งจากพลตำรวจตรีพิชัยพิสารสุพงศ์รองผบช.ภูธรสี่ให้ดำเนินการสืบสวนจับกุมผู้มีอิทธิพลค้าน้ำมันเถื่อนในจังหวัดสตูลและได้จับกุมเรือบรรทุกน้ำมันเถื่อนของผู้มีอิทธิพลขณะกำลังขนถ่ายน้ำมันเถื่อนจากเรือฮะเฮงและเรือลักษมีขึ้นสู่รถบรรทุกน้ำมันดำเนินคดีตามกฎหมายปรากฏว่าผู้ถูกจับกุมได้ต่อสู้คดีว่าเป็นการจับกุมโดยมิชอบและน้ำมันที่ถูกจับกุมเป็นน้ำมันที่ถูกต้องตามกฎหมายพันตำรวจโทยงยศกล่าวต่อว่ามีการต่อสู้คดีด้วยตนเองและถูกกลั่นแกล้งจนถูกย้ายจากจังหวัดสตูลไปทำหน้าที่ในหลายจังหวัดสุดท้ายถูกย้ายมาเป็นรองผู้กำกับหัวหน้าสภ.สุขิรินทร์จังหวัดนราธิวาสก่อนเกษียณอายุพันตำรวจโทยงยศกล่าวอีกว่าผลคดีศาลฎีกาได้มีคำพิพากษาเมื่อวันที่ สิบ ธันวาคม สองห้าสี่สอง ให้ตนชนะคดีและพิพากษาให้ด่านศุลกากรจังหวัดสตูลจำหน่ายของกลางคือเรือเดินสมุทรฮะเฮงหนึ่งและลักษมีน้ำมันดีเซล สี่หมื่นสามพัน ลิตรรถบรรทุกน้ำมันเป็นน้ำมันเถื่อนริบเป็นของกลางจ่ายสินบนแก่ผู้จับเมื่อมีคำพิพากษาศาลฎีกาให้เจ้าหน้าที่ศุลกากรริบของกลางจำหน่ายและจ่ายสินบนให้ผู้จับกุมส่วนหนึ่งริบเข้าหลวงส่วนหนึ่งตนได้ติดตามทวงถามแต่ไม่มีความคืบหน้ากรมศุลกากรตอบจดหมายว่าต้องรอให้ขายของกลางครบถ้วนก่อนจึงจะจ่ายสินบนแก่ผู้จับกุมได้ทราบว่าเรือทั้งสองลำรถบรรทุกน้ำมันนายทุนได้ขอประกันในวงเงินเพียง หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่น บาทโดยเจ้าของเรือที่ขอนำเรือไปเก็บรักษาเองอ้างว่าเรือทั้งสองลำได้จมน้ำไปแล้วตนจึงได้ยื่นฟ้องเจ้าหน้าที่และเจ้าหน้าที่ศุลกากรได้ยื่นฟ้องเจ้าของเรือในข้อหาให้การเท็จและถูกจำคุกหกเดือนเพราะเรือทั้งสองลำขายไปให้บุคคลอื่นแล้วพันตำรวจโทยงยศกล่าวต่อว่าตนในฐานะผู้เสียหายได้ร้องต่อหน่วยงานต่างๆเช่นนายกรัฐมนตรีผู้ตรวจการแผ่นดินกระทรวงยุติธรรมให้ดำเนินการกับคดีนี้เพื่อเอาผิดกับเจ้าของเรือเรือที่มีมูลค่ารวมกัน สี่สิบ ล้านบาทกรมศุลกากรจะยึดเอาเงินประกันเรือ หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่น บาทเป็นค่าเรือของกลางไม่ได้เพราะเงิน หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่น บาทเป็นเงินประกันเรือไม่ใช่มูลค่าของเรือเรื่องนี้รัฐเป็นผู้เสียหายเพราะเงินจากการขายของกลางส่วนหนึ่งจ่ายสินบนนำจับส่วนหนึ่งเป็นของรัฐแต่หน่วยงานทุกหน่วยงานที่ตนร้องเรียนไป มีหนังสือตอบกลับว่าจะดำเนินการให้เป็นไปตามกฎหมายแต่ไม่ได้ดำเนินการแต่อย่างใดปีหกสามตนได้ติดตามความคืบหน้าเรื่องการขายของกลางและจ่ายสินบนนำจับจนได้ทราบว่าศุลกากรจังหวัดสตูลได้จำหน่ายของกลางและส่งหนังสือให้ตนไปรับทราบเพื่อรับสินบนนำจับแต่จดหมายดังกล่าวถูกส่งไปยังสภ.เมืองสตูลไม่ได้ส่งให้ตนตามภูมิลำเนาที่อำเภอเมืองจังหวัดตรังและสภ.เมืองสตูลก็ไม่ได้แจ้งให้ตนทราบจนครบหนึ่งปีสินบนนำจับจึงถูกส่งคืนกรมบัญชีกลางตามระเบียบทางราชการตนได้ร้องขอความเป็นธรรมไปยังพันตำรวจเอกทวีสอดส่องอดีตรัฐมนตรียุติธรรมและมีการสั่งให้สอบสวนข้อเท็จจริงโดยพลตำรวจตรีนรินทร์บูสะมันรองผบก.ภูธรเก้าได้ตอบเอกสารเมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม หกแปด ว่าสภ.เมืองสตูลได้รับเอกสารจากศุลกากรจังหวัดสตูลจริงโดยสิบตำรวจเอกยานวัฒน์ใฝ่ฝันเป็นผู้รับเอกสารแต่ไม่มีรายละเอียดอื่นๆจึงได้สั่งยุติเรื่องพันตำรวจโทยงยศกล่าวว่าตนจึงร้องขอความเป็นธรรมจากนายกรัฐมนตรีให้ดำเนินการสืบสวนสอบสวนข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นตั้งแต่เรือของกลางที่หายไปซึ่งมีมูลค่า สี่สิบ ล้านบาทแต่ศุลกากรยึดเพียงเงินประกันเรือ หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่น บาทเป็นมูลค่าเรือของกลางโดยไม่มีการเอาผิดกับเจ้าของเรือเพราะเงินประกันเรือกับมูลค่าเรือของกลางเป็นคนละส่วนกันรวมทั้งการที่ศุลกากรจังหวัดสตูลไม่ส่งเอกสารให้ตนตามภูมิลำเนาแต่ส่งให้กับสภ.เมืองสตูลสภ.เมืองสตูลหลังรับเอกสารก็ไม่ได้ส่งให้กับตนทำให้ตนได้รับความเสียหายไม่ได้รับสินบนนำจับตามกฎหมายเรื่องนี้ตนไม่ได้เสียหายคนเดียวแต่รัฐเป็นผู้เสียหายเพราะเงินจากการขายของกลางส่วนหนึ่งเป็นของแผ่นดินสำหรับตนรอความเป็นธรรมจากวันที่ศาลฎีกาพิพากษาให้ชนะคดีมายาวนานถึง ยี่สิบหก ปีขณะนี้อายุ เก้าสิบสอง ปีแต่ยังไม่ได้รับความเป็นธรรมจึงขอเรียกร้องความเป็นธรรมเป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่จะเสียชีวิตขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ